สวัสดีครับ ต่อเติมบ้านครับ ผมกำลังจะยกเสา
เอาเข้ามาโจม
ถ่ายคลิปให้หน่อย
เอา มายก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 คนพาเฮงพารวย
<laughs> มาทันเวลาพอดี
เอามายก
เก้าโมงเก้านาทีได้เลิกยกเสา ปึ๊บ
เก้าโมงเก้านาทีแล้ว
<laughs>
เอาลุกไปเสาเลยไปเสาเขาแต้มไว้ อันนี้ตั้งตรงนี้
ยัง
อืม
แต่ว่ายังอ่ะ
มาน้ำแน่
อืม
แม่เขาจับน้ำ
สิได้เช้าจมหน่อย
ส้นเป็นสีเศร้า
เออให้หอมเย็นคือแม่นี่ละอืม
อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ
ค่อยเป็นค่อยไปคือแม่นี่ละ เอา
เอาตัวนี้ละฮะ
อืม
เสานั่นไหนพ่อก็ได้ดอก ย่างยากมันสิล่ม
เยี่ยมเลย สูงอยู่ครับเพราะว่ามันสิได้โชว์เชื้อรานะมุก มันมีมุกซ่อนโมเดิร์นลงไปพุ่นนะ มันจะมีแถวหนึ่งทางพุ่น เชื้อราก็อยู่ประมาณห้าแผ่นหกแผ่น แล้วสิเห็นช่องไฟนะ
ยัง
เยอะเลยว่ะ
เออไปนางก่อน
นั่นเขาเลย อืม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  อืม
เข้าเบิ่งเองเลยพี่น้อง
อืม
อยู่วะ
อันนี้ช่างกำลัง วัด แล้วก็จะเริ่มทำ ต่อไปนะคะ
น้ำเพียง เอาเอาตัวนี้ไปได้จานเที่ยงไปปั้นมาท่านได้เที่ยงดอก มันเศร้าอยู่
จะเชื่อมเหล็กบ่ เนี่ยแต่ก็นั่งจอเบิ่งไกลๆเพิ่นว่าเพิ่นย่างยากเพิ่นว่า <laughs>
อ่าเฮ็ดครัวนะครับพี่น้อง เฮ็ดครัวแล้วก็เฮ็ดห้องฮะ
นี่ยกขึ้นเลยวะ ยกขึ้นเลยก็ได้เดี๋ยวจับไว้ ตั้งเขาแต้มแล้ว
อีพ่อยกก็ได้ ไอ้สังยกรถ
อันนี้ก็จะทำครัวแล้วก็เป็นห้อง
แต้มแล้ว เขาเชื่อมแล้วใช้
ไป
ก็ได้ยังมาไล่
ไว้ทา รับแขกพี่น้องที่มายาม
เพราะว่า หลายพูดระวัง
มาค้างเที่ยวแต่ใจฟาร์มนะคะ ก็จะได้มี หม้องพักหม้องเซา ก็จะมีครัว ด้วย
ทางนี้ ทางนี้
พายืนเบิงเช็คงานตลอดเวลาเลย
มันจะเป็นสามห้องครับ จะเป็นห้องเป็นห้องครัวห้องหนึ่ง แล้วก็เป็นห้องนอน เป็นห้องห้องไว้สำหรับ
รับ
ห้องนอนอีกหนึ่งห้องสำหรับไปรับแขก
ไว้ครับ
นะครับ แล้วก็ เป็น
ทำไว้ทำไว้
ไว้จอดรถอีกที่หนึ่ง
ทำ เอา
แล้วก็ อาจจะเป็นหม่อง เป็นห้อง น้องหมาห้องหนึ่งนะครับ เฉพาะ
อืม
ตามห้องนะครับ หม่องนี้สิต่อเทิบมา
มึงอยู่ที่นอน
เด็กๆอยู่ทั้งใน
เราไม่เหลือขาของคนนะ มัดไปหมด
โอเคครับ เดี๋ยวรอเบิ่งนะครับ
เตรียม
ฟังพุ่นกับเป็นคอกงัวกับเห็ดขึ้นกับขึ้นด้วยกัน
<laughs> ของงัวกำลังได้ยินแต่เสียงตอกเสาปกปก
พุ่นคอกงัวกับตั้งเสาด้วยกัน
เตรียมพร้อม
ทางนั้นก็คอกงัว
โอเคครับ
โอเคค่ะคืนนี้เจอกันดงหลวงเด้อ
บ้านเกตมานี้กับเปลี่ยนหลังคา
<laughs> ทางฝุ่นก็กำลังเปียงหลังคา
บอสกับเฮ็ด ร้านกาแฟใหม่
นี่แค่นี้
เฮงๆปังๆนะครับ
ร่ำรวยร่ำรวยนะคร
ร่ำรวยัร่ำรวยอยู่ดีมีแห้ง
บ
สุขภาพแข็งแรง
ไปค่ะ มาแล้งพอกันดงหลวงมุกดาหารเด้อพี่น้อง บ้านเจนมัน บ๊ายบายค่ะ